ต้นพันธุ์ที่เตรียมจะไปปลูกนำมาแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ แช่น้ำไว้อย่างนี้ รากก็จะได้ดูดน้ำมาไว้ที่เหง้า และเวลาไปปลูกเขาจะฟื้นตัวได้เร็วค่ะ แช่น้ำไว้ตั้งแต่ 10-20 นาทีขึ้นไปนะคะ ได้จนถึง 1-2 วันหรือมากกว่านั้นก็ได้ค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่านำเพื่อนๆมาดูวิธีการเตรียมต้นพันธุ์ผักกูด เพื่อจะนำไปปลูกที่ใหม่นะคะ การขยายพันธุ์ต้นพันธุ์ผักกูดเพื่อไปปลูกที่ใหม่ วิธีง่ายที่สุดก็คือการถอนต้นผักกูดจากต้นเดิม โดยการถอนแบ่งกอแบ่งหน่อออกมา และนำหน่อนั้นไปปลูกที่ใหม่ ผักกูดจะเติบโตโดยการมีหน่อขึ้นจากใกล้ๆกับกอแม่นะคะ นี่หน่อที่เกิดจากราก ต้นหน่อเล็กๆนี้เราก็ถอนไปปลูกที่ใหม่ได้เลยค่ะ ต้นผักกูดปลูกได้ทั้งต้นเล็กและต้นใหญ่นะคะนำไปปลูกในที่ชุ่มชื้นรดน้ำให้มีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าต้นเล็กหรือต้นใหญ่ก็งอกทั้งนั้นเลยค่ะ ก่อนนำต้นพันธุ์ไปปลูกควรตัดใบเหี่ยว หรือปลายใบที่เหี่ยวๆออก เพราะจะทำให้เวลาลมพัดหรือต้นพันธุ์ไปพันกับต้นอื่นนะคะ ใบจะได้ไม่หัก หากมีรากที่ยาวเกินไปก็ตัดรากออกได้ค่ะ ต้นผักกูดจะมีรากเป็นรากฝอย รากบางส่วนก็แผ่ไประดับพื้นดิน เมื่อเราตัดรากออกบางส่วน ก็จะสร้างรากใหม่ขึ้นมา ซึ่งยึดติดกับดินได้ง่ายเร็วยิ่งขึ้นค่ะ ต้นพันธุ์ผักกูดที่มีอายุมากขึ้นประมาณ 1-2 ปีขึ้นไป ก็จะมียอดผักกูดที่เป็นยอดใหญ่ขึ้นนะคะ เมื่อเราปลูกใหม่ๆ ผักกูดก็อาจจะเป็นยอดเล็กอยู่ ต้องให้อายุผักกูดเจริญเติบโตเต็มที่ก่อน และต้นมีความอุดมสมบูรณ์ จึงจะได้ยอดที่ใหญ่ๆค่ะ ตามแนวเส้นใบของผักกูดที่มีต้นแก่ๆ ก็จะมีซอไรซึ่งจะแตกฟูและปล่อยสปอร์ออกมานะคะ ต้นผักกูดเมื่ออายุหลายปีจึงมีต้นพันธุ์เล็กๆเกิดขึ้นมากมาย ซึ่งเกิดจากสปอร์ที่ปลิวไปค่ะ ต้นพันธุ์เหล่านี้ก็จะเจริญเติบโตเป็นต้นผักกูดต้นใหญ่ได้นะคะ เมื่อเราได้ต้นพันธุ์มาแล้วหากยังไม่ปลูกทันที ก็สามารถนำมาแช่น้ำไว้ได้ค่ะ เพื่อต้นพันธุ์มีความอิ่มน้ำและดูดซึมน้ำไว้ในตัวเองมากยิ่งขึ้น เมื่อนำไปปลูกในหลุมปลูกหรือในกระถางที่เตรียมไว้ ต้นพันธุ์ก็จะตั้งตัวได้เร็วยิ่งขึ้น เพราะที่เหง้าได้สะสมน้ำไว้บางส่วนแล้ว เวลาปลูกต้นผักกูด เมื่อวางผักกูดไปในดินหรือในกระถางนะคะ ก็ให้ปิดดินประมาณนี้ประมาณโคนผักกูดนะคะ อย่าปิดท่วมยอด เพราะหากท่วมยอด บางครั้งยอดที่โผล่มาใหม่จะเน่าได้ค่ะ อย่าปิดขึ้นไปสูงนะคะ แล้วอย่าปิดต่ำลงมาจนระดับราก เพราะช่วงปลูกใหม่ๆ รากยังไม่ยึดกับดินลมพัดก็จะทำให้ต้นล้มได้นะคะ การปลูกผักกูดปลูกง่ายค่ะ เพื่อนๆมือใหม่ก็ลองปลูกดูนะคะ ช่วงแรกต้องทำใจก่อนนะคะ 1-3 เดือน อาจจะไม่เห็นยอดผักกูดโผล่ขึ้นมา หรือบางต้นที่แข็งแรงก็อาจจะโผล่ยอดให้เราเห็นค่ะ ช่วงนั้นเป็นช่วงทำใจ รดน้ำเช้าเย็นวันละ2 ครั้ง หรือให้น้ำต้นผักกูดโดยใช้ระบบสปริงเกอร์ก็ได้ค่ะ จะทำให้พื้นดินชุ่มชื้นยิ่งขึ้น ผักกูดเป็นต้นไม้ชอบที่ร่มรำไร ไม่ควรให้โดนแดดโดยตรงนะคะ หากโดนแดดโดยตรงพื้นดินบริเวณนั้นจะแห้ง ต้นผักกูดจะเจริญเติบโตได้ช้า และมักไม่ค่อยออกยอดนะคะ การให้ปุ๋ยครั้งแรกในการปลูกต้นผักกูด อาจผสมลงในดินปลูกเลยก็ได้นะคะ ในแปลงปลูก หรือเราปลูกลงกระถางก็ผสมลงในกระถาง หรือจะรอให้ต้นพันธุ์ผลิใบมาก่อน 3-4 ใบจึงค่อยให้ปุ๋ยคอก แบบนั้นก็ได้ค่ะ การปลูกต้นผักกูดและการดูแลไม่มีตายตัวนะคะ เพราะต้นผักกูดเป็นไม้ป่า ที่เรามาเลี้ยงที่บ้าน การดูแลจึงสามารถทำได้ตามความสะดวกของเราค่ะ เพียงแต่ให้มีความชุ่มชื้น อย่าให้ดินแห้ง และอย่าให้โดนแดดจัด แค่นี้ต้นผักกูดก็เจริญเติบโต และให้ยอดที่สวยๆกับเรานะคะ และหากอยากยอดสวยยิ่งขึ้นก็ต้องบำรุง โดยให้ปุ๋ยคอกและให้น้ำอย่างสม่ำเสมอค่ะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย